Alfiani.
ครับสวัสดีเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็พบกับช่อง Mary World นะคะวันนี้ Mary จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรับของฟรีนะคะ โอ้ยทำไมมันต้องตะโกนอีกแล้วเนี่ยฉันรำคาญจะบ้าตายแล้ววันๆเนี่ยเอาแต่ตะโกนทำคลิปไม่รู้จะทำไปทำไม แรกที่เราต้องเข้าหรือว่าไปรับของฟรีเนี่ยก็จะเป็น map นี้เลยนะคะเพื่อนๆโอเคเข้าไปเลยพอเราเข้าแล้วเนี่ยเราก็จะได้หูฟังมาแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งกดออกนะเพราะเรายังไม่ได้เอาหน้าตาฟรีค่ะให้เราเดินมาตรงนี้นะคะถ้าเราจะเอาหน้าตาฟรีแล้วก็กดลองใช้ให้ครบสี่ช่องตรงนี้แบบแมรี่ทำเลยนะคะถ้าไม่เข้าใจแมรี่อธิบายก็ทำตามที่แมรี่ทำอยู่ตอนนี้เลยค่ะเออโอเคทำเลยค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้หน้าตาฟรีมาแล้วนะคะเพื่อนๆหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ map ต่อไปที่เราต้องเข้านะคะก็จะเป็น map เค เอส ไอ นะคะให้เรามาตรงอันแรกไอ้ที่มันเป็นช่องใหญ่ๆนะคะพอเราเข้ามาใน map เนี่ยให้เราเดินไปที่คำว่า วี ไอ พี นะคะเดี๋ยวแมรี่บอกตรงไหนนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นตรงนี้เลยค่ะให้เราเข้าไปในลิฟต์นะคะเพื่อนๆพอเราเข้าแล้วเราก็จะได้ชุดแล้วนะคะเพื่อนๆแค่มันไม่โชว์ให้แมรี่ดูเฉยๆทำไมมันไม่โชว์แล้วเนี่ยโอเคไปดูกันมันเป็นยังไง นี่นะคะชุดผู้หญิงก็เป็นประมาณนี้นะคะส่วนชุดผู้ชายก็เป็นประมาณนี้นะคะได้ฟรีสองชุดเลยอันต่อไปนะคะก็จะเป็น map นี้เลยนะคะ map นี้เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรมากนะคะเราก็แค่เข้ามาใน map แล้วเราก็จะได้แล้วนะคะเพื่อนๆเป็นหน้ากากนะเดี๋ยวแมรี่ให้ดูมันสวยแค่ไหนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมันก็เป็นประมาณนี้นะคะ map ต่อไปที่เราต้องเข้านะคะก็จะเป็น map นี้เลยนะคะเราจะไปรับเอานมวัวค่ะโอเคเราก็รอเวลานะคะทีนี้พอมันเป็นหน้าต่างแบบนี้แล้วเราก็มีแบลชมาให้ดูแล้วนะคะว่าเราได้มาแล้วค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆมันก็เป็นประมาณนี้นะคะไปดู map สุดท้ายกันค่ะ map สุดท้ายนะคะก็จะเป็น map นี้เลยนะคะเพื่อนๆพอเราเข้ามาแล้วก็กดตรงนี้เลยนะคะที่มันเป็น shop แบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้เราก็กดซื้อสามอันนี้แบบนี้เลยนะคะมันไม่ต้องใช้ตังค์นะจ๊ะกดฟรีค่ะ พอเรากดนะคะมันก็จะได้มาแล้วค่ะเป็นกระเป๋าอันนี้เป็นแว่นนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมวกส่วนใครที่อยากได้ชุดนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ย เอ่ออะไรนะเก็บอันนี้นะให้ครบครบหกสิบนะคะมันมีอยู่ทั่วแมปเลยนะงั้นเดี๋ยวแมรี่ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บมัว
Alfiani.